มาซื้อทุเรียนนำกันจ้าพี่น้อง ทุเรียนหมอนทอง ก้านยาวพวงมณีค่ะ สดๆจากสวนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นเพิ่นว่าเนื้องามๆค่ะ มาพิสูจน์เบิ่งนี่ค่ะ เนื้อสวยของเพิ่นอีหลีในรูปจ้ะ มาเบิ่งหน้าร้านเพิ่นค่ะ นี่ค่ะแม่ค้าเพิ่น ทุเรียนหมอนทองจ้ะ มาจากไสเนาะค่ะนี่
จากจันค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
จาก สวัสดีค่ะจากไอเขาเขื่อนคีรีธารค่ะ
ค่ะ
อำเภอมะขาม มี มีก้านยาว
ค่ะ
ก้านยาวพวงมณี หมอนทองชะนีไข่เนื้อหมอนค่ะ
ค่ะ ตัวไหนอร่อยคะ
แล้วแต่คนชอบนะคะ
อ๋อค่ะ
มันจะมีหมอนทองกับ แล้วก็พวงมณีค่ะข้างล่าง
ค่ะ
ตามไซส์ค่ะ
ค่ะ ลูกนั้นเท่าไหร่คะนั่น
อันนี้ อันนี้ลูกเล็กโลร้อยยี่เก้าขีด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ร้อยแปดบาทค่ะ
ค่ะ ลดแล้วใช่ไหมคะนี่
ลดแล้วเรียบร้อย
ไหมคะนั่น ขอดูเนื้อ เนื้อสวยไหมคะนั่น
เนื้อเหลืองสวยค่ะ
นุ่ม นุ่มนอกกรอบใน
อันนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ๋อ
แบบสุกก็มี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก้านยาว
ชะนีค่ะ
อ๋อ ชะนี ตัวนี้ละคะนี่
หมอนทอง หมอนทองค่ะ
ขายได้เยอะไหมคะ ต่อวัน
พอได้อยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ร้านโน้นกระเป๋าค่ะ หมดไหมคะวันนี้หมดไหมนี่ ที่วางวางนี่
ก็ขอให้หมดค่ะ
โอ้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะให้ได้ลูกค้าเยอะๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญนะคะ มาซื้อทุเรียนอร่อยๆค่ะ อยู่หน้าเทศบาล อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ทุเรียนเจ้านี้อร่อยค่ะ นะคะแม่ค้าก็สวยใจดีค่ะ ลด ลดพิเศษอยู่ค่ะ นี่ก็ได้ไปละกิโลค่ะนั่น
ได้สองลูกค่ะ
ค่ะ ลูกใหญ่ๆค่ะ สวยมากเลย จากสวนสดๆค่ะ
เนื้อทุเรียนสวยค่ะ
ค่ะ
นวลเล็กก็มีนะคะ มีภู
ค่ะ
นวลเล็กก็มีภู นี่ค่ะ สวย นะ ขนาดลูกเล็กนะนี่
ขนาดลูกเล็กนะคะนี่สวยมากเลย จับต้องได้ค่ะราคานี้ลดพิเศษ ดูนะคะนี่มีแต่ลูกสวยๆค่ะ
เจนี่ค่ะ ข้างล่างโลละร้อยยี่ค่ะหมอนทองอันนี้จะเป็นการย่าวพวงมณี อันนี้จะเป็นหมอนทองค่ะ นี่ไฟอันนี้โลละร้อยโลละร้อยยี่ค่ะ ข้างล่างกับหมอนทองโลละร้อยยี่พวงมณีกับร้อย หมอนทอง แล้วก็ชะนีชะนีไข่เนื้อคือหมอนนี่โลละร้อยสามสิบค่ะ นี่ซุปกับกรอบนอกนุ่มใน ได้เลยค่ะ ค่ะ ก้านยาวจากก้านยาว โลร้อยหกสิบค่ะ บ่แพงหรอกค่ะเพราะว่าขันซ้ำน้ำหนักกับตามราคา อันนี้ก็อร่อยได้ดิ เดี๋ยวพี่ก็ แต่ทุกคนมามีหลายท่านมีหลายท่าน นี่ลูกเล็กกันเนื้อดีไหมค่ะตาเพิ่นเอาโลละร้อยยี่หมอนทอง ป้าขอเปิดให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
ค่ะค่ะได้เลยจ้า
นี่เนื้อ เนื้อจ้ะ
เนื้อสวยค่ะมือก่อนสือไปมีแต่เนื้องามๆของเพื่อนค่ะแซ่บ
จ้าโต๊ะทางใต้น้ำโต๊ะข้างบนกับเนื้อคือกันค่ะ
จ้ะ น้อยๆยังสิกระฟูงามค่ะ
พวงมณีหมอนทอง พวงมณีก็อร่อยค่ะเนื้อเขาสิละเอียดพวงมณี แต่ก่อนก็ว่าพวงมณีแล้วแพงกว่าหมอนทอง
ค่ะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้า
ค่ะ
แล้วแต่คนมักเพิ่น จับค่อยๆค่ะเดี๋ยวบาดมือเสียบมือ
จักหน่อยมันสิได้สองโลโลจักหน่อยมันสิได้โล
สองโลสองหน่วยนี่แหละค่ะ
สั่งเบิ่งก่อนก็ได้ตัวค่ะ
ราคา ราคาย่อมเยาให้ ชาวบ้านเด็กกินน้ำ
เป๋า กระเป๋าสวยค่ะพี่น้องมาเมืองเด้อค่ะนี่ สวยงามของเพิ่นอีหลีนี่ค่ะ
แม่ค้าก็สวย
จ้าแม่ค้าก็สวยค่ะใบเท่าใดเนาะนี่
ใบนั้นร้อยห้าสิบเก้าจ้ะ
สวยค่ะสวยห้าสิบเก้า เพิ่นมาขายซุมื้ออยู่บ่จ้า มีแต่ใบสวยๆจ้า บรรยากาศดีเนาะค่ะข้างทาง สวยค่ะมีแต่ใบสวยๆเพิ่น การเย็บกับปานีตปานีตค่ะกระเป๋าเพิ่น
จ้าเย็บเองจ้ะ
เย็บเอง เย็บเองขายเองตัวนี้
จ้า
<laughs>
เย็บขายเองเลย
จ้ะเย็บขายเองจ้ะ โทษนะคะ เย็บเองขายเองสวยค่ะมีแต่ใบงามๆเลย กระเป๋าเพิ่นสวยขนาดนี้ แต่งามๆมาโหลด ค่ะ แบบนี้ใบเท่าไหร่เนาะจ้านี่
ใบละร้อย
จ้ะต้นนี้นะ สวยมากเลยค่ะ ใบเสียวใบนี้เลย จ้ะ เป็นโชว์กันนะ ได้แล้วค่ะกระเป๋าสวยๆหนึ่งใบ แม่ค้าก็สวย แบบทันสมัยจ้ะ สวยแห้งค่ะการเย็บเพิ่นประณีตมาตรฐาน นะคะแบบผ้าก็มีค่ะเป็นผ้ายีนเด้อพี่น้อง สิบกะคงต้นถาวรจ้ะ ฝีมือกับปานีต นี่ค่ะ สิบเพิ่นก็สวย แบบผ้ายีนก็งามจ้า